สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็อีกเช่นเคยนะคะ เรามาแรนดอมพลังงานกันนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็รับฟังเป็นความบันเทิงนะคะ แล้วก็รับเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ แม่หมอเชื่อว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ จึงได้มาเจอกันในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็มาดูพลังงานของคุณนะคะ กันก่อนเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ และไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ อยากจะเล่าเรื่องอะไรของคุณนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังมีความเครียดนะคะ ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ คิดมากคิดเยอะ แล้วก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับนะคะ ในช่วงของกลางคืนนะคะ เกิดจากสภาวะนะคะ คุณอาจจะนอนดึกก็ได้นะคะ หรือมีความเครียดบางอย่างนะคะ มีการตื่นกลางดึกนะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะ ในสภาพของการทำงานก็ได้นะคะ หรือในสภาพปัจจุบันของคุณนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ เรื่องอื่นๆนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ The Sun นะคะ Page of Pentacles นะคะ ก็ The Death นะคะ ปัญหาของคุณนะคะ อาการเครียดวิตกกังวลนะคะ หรืออาการเจ็บป่วยก็ได้นะคะ ที่คุณกำลังคิดมากคิดเยอะอยู่ในขณะนี้นะคะ วิตกกังวลแล้วก็อยู่กับมันมานานนะคะ คุณอาจจะมีอาการซึมเศร้านะคะ หรืออาจจะแพนิคในบางเรื่องนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ The Sun นะคะ ออกมาบอกว่าคุณจะสามารถนะคะ ที่จะออกมาจากเหตุการณ์เหล่านั้นได้นะคะ คุณจะสามารถที่จะแบกรับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ The Death นะคะ ก็เข้ามาบอกว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ เรื่องราวเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ความที่เครียดวิตกกังวล ความคิดมาก ความกลัวบางอย่างเนี่ย มันจะจบลงนะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ The Death ก็คือการจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ชีวิตคุณจะหันหน้านะคะ ออกจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ ที่คุณพบเจออยู่นะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ Knight of Pentacles นะคะ คุณสามารถที่จะแบกรับปัญหานะคะ หลายๆอย่างได้ คุณจะหนักแน่นขึ้น แล้วก็มั่นคงขึ้นนะคะ สามารถที่จะนิ่งได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ธาตุดินนะคะ คุณจะนิ่ง คุณจะหนักแน่นนะคะ แล้วก็รับมือกับสภาวะปัญหานั้นได้นะคะ ถ้าเกิดนี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ เราก็มาดูกันต่อนะคะ 3 ดาบนะคะ มีบางอย่างเนี่ย ที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ มัน ผิดหวังนะคะ มันอาจจะ คุณอาจจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันสำเร็จช้านะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า ไม่พอใจนะคะ ไม่พอใจหรือ รู้สึกผิดหวังนะคะ รู้สึกเครียดกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะ จากการที่คุณเนี่ยอาจจะ ทำบางอย่างแล้วลงมือทำมันไปนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ แต่ผลตอบรับเนี่ย มันอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หรือไม่ดีเลยนะคะ คุณก็จึงมี สภาวะนะคะของการ เครียดนะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็เป็นอาการเครียดแล้วก็วิตกกังวลจนถึงขั้นนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็อาจจะมีการฝันร้ายด้วยนะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ คุณอาจจะไปเจออะไรมานะคะ บางอย่าง คุณจะได้รับการ support แล้วนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสถานการณ์นั้นมันจะหลุดออกจากชีวิตของคุณนะคะ จะมีใครบางคนเข้ามาหยิบยื่นนะคะ 10 ดาบก็มา 10 ดาบกับ The Death นี่ออกมา 2 ใบนะคะ ก็คือว่าจบแล้วเริ่มต้นใหม่ The Death ก็จบแล้วเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 10 ดาบก็จะออกมา confirm นะคะ ว่าทุกอย่างมันจะจบนะคะ เพราะว่าคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ คุณอดทน นะคะ คุณทำทุกอย่างมาเนี่ยอย่างเต็มความสามารถเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีอะไรเนี่ยจะอดทนไปได้มากกว่านี้ นี่มันคือดาบที่ 10 นะคะ คุณก็ต่อไปนี้คุณก็จะปล่อยวางแล้วนะคะ เพราะว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ผลลัพธ์เนี่ย มันจะเป็นยังไงคุณก็ปล่อยนะ ให้มันเป็นไปตามในเรื่องของธรรมชาตินะคะ คุณจะไม่ได้ไปกดดันอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกดดันเนี่ย แล้วคุณจะเครียดนะคะ คุณก็ ไม่อยากที่จะตกอยู่ในสภาวะนี้แล้วนะคะ คุณจึงปล่อยวางทุกอย่างได้นะคะ The Death ก็หมายถึง การเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะคะ การเข้าใจว่าเรานะคะไม่อาจคาดหวังได้กับทุกสิ่งนะคะ ขอให้เราเนี่ยทำมันให้เต็มที่นะคะ ทำอย่างสุดฝีมือแล้วเนี่ยก็ปล่อยวางมันเถอะค่ะ Eight of Wands นะคะ 8 ไม้นะคะ Six of Cups เมื่อคุณปล่อยวางเนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือมันจะกลับมานะคะ มันจะกลับมาดีนะคะ มันจะกลับมาดีแบบที่คุณไม่คาดฝัน มันจะมาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้คุณปล่อยวางความเครียดนะคะ ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ความเจ็บปวดนะคะ หรือ ความหงุดหงิด ความใจร้อนนะคะ ธาตุดาบ ธาตุลมเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นความใจร้อนของคุณน่ะ ความที่คุณอยากได้อย่างรวดเร็วนะคะ จนมันไม่ได้ดั่งใจเราอ่ะ มันก็เกิดการทิ่มแทงนะคะ เกิดการ เจ็บปวดนะคะ เกิดการแบบ ไม่พึงพอใจสำหรับเรานะคะ แต่เมื่อคุณปล่อยวางได้เนี่ย สิ่งนั้นนะมันจะพัฒนามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ มาแบบม้ามืดด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมานะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยความสุขของคุณเนี่ยก็กลับมา ความสุขที่คุณเคยเอาไปลงทุนลงแรงกับความเครียดความวิตกกังวลนะคะ อาการที่คุณนอนไม่หลับ อาการที่มันเป็น อาจจะเป็นซึมเศร้านะคะ อาจจะ เป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเนี่ย มันก็จะดีขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ย อาการเหล่านี้มันก็จะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายขึ้น แล้วก็มันจะพลิกฟื้นนะคะ กลับมาดีเหมือนเดิมได้นะคะ เมื่อคุณปล่อยวางอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเบาลงนะคะ Page of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะ <coughs> Page of Swords คุณอาจจะเริ่มมองปัญหาเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณนะคะ ปัญหาเนี่ยที่คุณเคยประสบมาเนี่ย เมื่อคุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิตแล้วนะคะ คุณก็จะมองว่า เรื่องเหล่านั้นมันเป็นเรื่องจิ๊บๆนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเอง ซึ่งคุณก็ไม่อยากที่จะเอามาคิด ไม่อยากที่จะเอามาใส่ใจอีกแล้วนะคะ Ten of Cups นะคะ ความสุขนะคะ ความสุขของคุณเริ่มกลับมาอย่างเต็มสูบนะคะ กลับมาอย่างเต็มที่นะคะ เมื่อคุณเนี่ยมีความอิ่มเต็มในเรื่องของ ความสุขความสบายใจนะคะ มีความรู้สึกที่มันดีขึ้นนะคะ คุณก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของมันนะคะ Seven of Pentacles นะคะ สิ่งที่คุณลงแรงไปมันกำลังจะออกดอกออกผลนะคะ ทุกอย่างมันทำงานของมันนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มองเห็น จากตาเนื้อนะคะ ไม่ได้มองเห็นจากภายนอก ทุกสิ่งทุกอย่างทำงานตามกาลเวลานะคะ อาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังของเรานั่นแหละ แต่ว่าความใจร้อนของเราเนี่ย มันทำให้ มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันช้า แต่คุณน่ะ เมื่อคุณปล่อยวางมันได้นะ คุณก็จะ ได้รับผลนั้นนะคะ ได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ มันกำลังผลิดอกออกผลแล้วนะคะ แล้วก็ The Strength ขึ้นมานะคะ คุณจะสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทบทวนความรู้สึกนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นอะไรนะคะ ก็คือ ตามดูรู้จิตของตัวเองนะคะ ว่าคุณคิดอะไรนะคะ จิตใจคุณเนี่ยมันไปหมกมุ่นอยู่กับอะไร แล้วก็อะไรคือสาเหตุของ ความเครียดนั่นเองนะคะ เมื่อคุณเข้าใจเนี่ยปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะมีการดับทุกข์นะคะ มีการดับทุกข์ แล้วคุณก็จะ ควบคุมมันได้นะคะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จึงเกิดขึ้นมานะคะ คุณจะเข้าใจนะคะว่า สิ่งไหนมันคือต้นเหตุของปัญหา แล้วคุณสามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะคุณสามารถที่จะดับความกังวล ความกลัวนะคะ ความเครียดวิตกกังวลนั้นได้ คุณจะมีการทบทวนนะคะ ทบทวนกับตัวเองนะคะ ทบทวนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเกิดจากอะไรนะคะ อะไรคือสาเหตุของเรื่องเรื่องนี้ แล้วคุณก็จะดับมันนะคะ เมื่อคุณเห็นสิ่งนั้นนะสิ่งนั้นจึงดับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณจะเข้าใจสัจธรรมนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สี่ไม้นะคะ สี่ไม้ก็คือความมั่นคง เมื่อเราเนี่ยควบคุมจิตใจตัวเองได้ เราจะมีความมั่นคงนะ แล้วก็ตามมาด้วย10เหรียญนะคะ มั่นคงเนี่ยก็จะเป็นการมั่นคงในเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็มั่นคงในเรื่องของ ภายนอกด้วยนะคะ เมื่อข้างในมันดีนะคะ มันก็จะส่งผลให้กับข้างนอกเราอ่ะมันดีตามไปด้วยนะคะ มันจะสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อ จิตใจข้างในของเราเนี่ยมันมี ความอิ่มฟูนะคะ มีความสุขเนี่ย มันก็จะแผ่ออกไปภายนอกนะคะ แล้ว สิ่งที่อยู่รอบๆนอกเราเนี่ย มันก็จะดีตามนะคะ สภาวะข้างในเราดี สภาวะข้างนอกเรามันก็จะดีตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์ เรื่องของจิตใจเนี่ย ภายนอกของคุณเนี่ยก็จะมั่นคงด้วยนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำมันก็จะก่อเกิดนะคะ เป็นผลผลิตขึ้นมานะคะ จนเป็น Ten of Pentacles นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะครบสมบูรณ์นะคะ 10 เหรียญนะคะ Ten of Pentacles กับ 10 ถ้วยนะคะ 10 ถ้วย ไพ่2ใบนี้นะคะ 10 ถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะคะ เมื่อความรู้สึกของคุณเนี่ยดีนะคะ ความรู้สึกของคุณเต็ม 10 การเงินของคุณมันก็จะเต็ม 10 ไปด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะล้อกันนะคะ มันสัมพันธ์กัน ถ้าเราเนี่ยทำภายในจิตใจของเรานะคะ ให้มันนิ่งนะคะ ให้มันนิ่งเหมือนกับ Knight of Pentacles นะคะ เหมือนกับอัศวินถือเหรียญนะคะ เรานิ่งให้ได้ เราใจเย็นให้เป็นนะคะ รู้จัก คำว่ารอนะคะ แล้วก็อย่าไปเครียดนะคะ จนสภาพร่างกายเรามันอาจจะทรุดโทรมนะคะ มันอาจจะแย่ เราเครียดวิตกกังวล แล้วก็นอนไม่หลับ มีการตื่นมากลางดึกนะคะ ตื่นมาเราก็คิดแต่เรื่องนั้นเรื่องเดิมๆว่างานที่เรายังทำไม่สำเร็จ งานไหนที่ เราอาจจะมีปัญหากับใคร เราก็จะเอามาคิดอยู่ตลอดนะคะ เมื่อสมองเราเนี่ยมันไม่โล่งไม่โปร่ง มันก็ส่อให้ถึงสุขภาพของคุณนะคะ แต่เมื่อจิตใจของเราเนี่ยมันเบิกบานแล้วเนี่ย มันปล่อยวางได้นะคะ จิตใจเรามันฟื้นฟูขึ้นมาดีเนี่ย สุขภาพ ร่างกายของเรานะคะ ความเครียดเหล่านั้นมันก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ เมื่อสุขภาพเราดี เมื่อสภาพจิตใจเราดีเนี่ย มันส่งผล ให้ภายนอกของเราเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดคุณเครียดเรื่องของการลงทุนนะคะ การทำธุรกิจเนี่ยที่มันยังไม่ไปถึงไหนเนี่ย เมื่อคุณคิดได้คุณทบทวนได้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะรอผลลัพธ์นั้นได้เลยนะคะ เพราะมันจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ มันเกิดขึ้นรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะว่า8ไม้เนี่ยก็คือ การที่คุณสามารถที่จะจัดการสิ่งนั้นได้นะคะ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ รวดเร็วทันใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะมันทำงานของมันนะคะ เราอย่าไปเร่งเวลานะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการที่มันควรจะต้องเป็นนะคะ เราก็ทำได้แค่ยอมรับมันนะคะ ว่ามันช้ายอมรับ แล้วเราก็ปล่อยวางมัน แล้วอยู่กับมันให้มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิต ก็ออกไปเที่ยวนะคะ ออกไปเที่ยว ออกไปใช้ชีวิต ออกไป เดินห้างก็ได้นะคะ หรือออกไปตามธรรมชาติก็ได้ที่คุณชอบนะคะ อย่าไปเครียดกับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็ เมื่อใดเนี่ยที่คุณปรับสมดุลตัวเองได้นะคะ ปรับ balance ได้ภายในและภายนอกนะมันสอดคล้องกันเมื่อไหร่นะคะ การเงินกับความสุขเนี่ยมันจะมาคู่กันนะคะ เมื่อเรามีเงินเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนบางคนเนี่ย อาจจะมีเงินแต่ไม่ได้มีความสุข นั่นหมายถึงเขาก็จะไม่สามารถที่จะรักษาเงินของเขานะ ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติของเขาให้มันคงทนถาวรต่อเมื่อ ถ้าเกิดเรามีเงินแล้วเรามีความสุขด้วยเนี่ย เราจะเห็นคุณค่าของมันนะคะ เราจะรู้จักที่จะรักษามันไว้ให้อยู่กับเรานะคะ 2เหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ของการ balance ขึ้นมานะคะ ไพ่ของการปรับสมดุลนั่นเองนะคะ ก็ไพ่บอกให้คุณนะคะ ปรับสมดุลตัวเองในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิด มีอาการนอนดึกนะคะ คุณก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนดูนะคะ ลองนอนให้มันเร็วขึ้นนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยก่อน4ทุ่มนะคะ ก็ไม่ควรที่จะให้เกิน4ทุ่มนะคะ เราก็ต้องนอนเนี่ยก็ต้องให้มันหลับลึกนะคะ ไม่ใช่ว่านอนแล้วคุณก็ตื่นมากลางดึกเนี่ย คุณอาจจะมีอาการแบบว่า นอนแล้วตื่นบ่อยนะคะ นอนแล้วก็ นอนหลับไม่สนิทก็ลองเปลี่ยน ที่นอนนะคะ ลองขยับที่นอนก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าคลุมที่นอนหรือเปลี่ยน วอลเปเปอร์ เปลี่ยนผ้าม่านก็ได้ให้มันดูสบายตาให้มันดูเย็นตานะคะ หรือแบบ ปรับเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในห้องนอนของคุณนะคะ ก็ลองย้ายที่ดูนะคะ เพื่อ บรรยากาศมันจะได้ดีขึ้นนะคะ ก็เปิดหน้าต่างให้มีแสงสว่างนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในห้องมืดเกินไปนะคะ แล้วตื่นมาเนี่ยก็ อยู่ในความเครียดวิตกกังวลในความกลัว ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ที่นอนนะคะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยดูนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา เพราะว่ามี The Sun ขึ้นมาคู่กัน ก็แสดงว่าคุณ อาจจะ ต้องการแสงสว่างนะคะ บ้านของคุณน่ะ ในห้องนอนของคุณน่ะ อาจจะ ต้องเปิดม่านนะคะ ให้แสงมันเข้านะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนสีของผ้าม่านเนี่ย ให้มันเป็นสีที่สว่างสดใสนะคะ เพื่อเพิ่มชีวิตชีวาให้กับเราก็ได้นะคะ อย่าไปเครียดนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันทำงานอยู่นะคะ มันทำงานตามกลไกของระยะเวลานั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรารีบ เราต้องการให้มันได้ดั่งใจเนี่ย เมื่อเราไม่ได้เนี่ย มันจะเกิดการคาดหวังนะคะ แล้วเราก็จะ ผิดหวังกับมันนะคะ เราก็จะเจ็บปวดกับมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปคาดหวัง ปล่อยวางนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามของกลไกของเวลานั่นแหละ เมื่อถึงเวลาแล้วคุณก็จะได้นะคะ สิ่งนั้นนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ปรับเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมของเราเองด้วยนะคะ การนอนดึกนะคะ การที่เราคิดมากจนเกินไป แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยห้องนอนดูนะคะ รวมถึงเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกระบวนการนะคะ เมื่อเราจะได้บางอย่างมานะคะ ไม่มีใครนะคะ ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืนนะคะ ก็มีน้อยมากนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เป็นความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานะคะ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะคะว่า มันมีกลไกของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ King of Pentacles คุณจะต้องใจเย็นนะคะ ใจเย็นแล้วก็คิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ใช้เอาน้ำเย็นเข้าลูบนะคะ ก็รอได้รอให้เป็นนะคะ รออย่างมีความสุขนะคะ ก็มีอะไรนะคะที่เราอยากจะทำเนี่ย มีอะไรที่เราต้องการที่จะใช้เวลาไปกับความสุขของเรานะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำอ่ะ เราก็ลองไปทำดูนะคะ ระหว่างที่รอเนี่ย เราก็สร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างสิ่งดีๆนะคะ สร้างสิ่งที่มันมีความสุขกับชีวิตของเรานะคะ คุณอาจจะชอบทำอาหารก็ได้นะคะ คุณอาจจะชอบกินนะคะ คุณก็ไปหาอะไรกิน ไปหาทำอาหารนะคะ ทำกับข้าว ทำอะไรก็ได้ที่ใจของคุณรักนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดถึงผลลัพธ์นะคะ วางมันลงนะคะ อย่าไปคาดหวัง เมื่อเราคาดหวังแล้วเราไม่ได้เนี่ย เราจะเจ็บปวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้สิ่งที่คู่ควรในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลเขาฝากมาบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในช่องทางที่คุณเลือกเดินนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยในการขับเคลื่อนนะคะ ขับเคลื่อนให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ เมื่อข้างในเราดีแล้วเนี่ย แต่สภาพร่างกายเราแย่เนี่ยมันก็ไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรักตัวเองนะคะ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ นั่นคือหน้าที่ของเราด้วยนะคะ ดูแลทั้งภายนอกและภายใน ก็ขอให้คุณเนี่ยเดินทางนะคะ ในเส้นทางของคุณอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มีการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับแม่หมอใหม่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแม่หมอนะคะ ก็รบกวนช่วยติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปใหม่ๆออกมานั่นเองนะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ